สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือเกม Sakura School Simulator วันนี้เราจะมา อ่ามา แต่งงานสอนแต่งงานนะคะ จะเลือกชุดก่อนเนาะ อันนี้ไม่ใช่แหละ นี่พวกนี้พวกนี้แหละ อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้อันอันนี้กับอันนี้นะ แล้วก็อะไรอีก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ดีกว่าและทรงผมล่ะ นี่ ตาไม่ต้องใส่ ก็ไม่ต้องใส่ ไม่ได้ ไม่ต้องมีปีกเนาะ มาเป็นผู้ชายกัน ผู้ชายก็ใส่แบบนี้ ชายต้องใส่สีขาวไหม ดำเนาะ ดำดีกว่าขาวก็ได้ ควรจะเอาสีขาวสีดำกันนะคะ ต่อกันเลยเนาะ เรามา แต่งงานกันค่ะมาสอนแต่งงานกัน เรามาสอนแต่งงานกัน ที่เราเพิ่งมาสอนน่ะสอนสำหรับมือใหม่นะจ๊ะอ้าว เราไม่ได้กดนี่นะ มันไปเองอะ ทุกคนต้องไปที่บ้านเราเนาะ เข้าบ้านก่อนไปเอายา ยาจะอยู่ห้องที่สองนะห้องนี้เอง เอาได้เลย ไปที่บ้านใครก็ได้นะเราจะเป็นบ้านผู้ชายหรือว่าบ้าน เพื่อนบ้านพี่บ้านน้องอะไรก็แล้วแต่ เราจะทำความเข้าใจความรู้จักกันก่อน ให้เขารู้จักกับเราอย่างดีๆ ก่อนก่อน แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้เราต้องทำความรู้จักให้ดีกันก่อน ความไปมาไปมาไปมา ต้องทำอะไรดีกว่านี้สิ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้อง เขาให้ตั้งสองร้อยบาทแน่ ต้องความความเข้าใจดีก่อน แต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกเดี๋ยวเราต้องจัดการให้ดีกว่าก่อน เอิ่ม ทำไมเขาไม่รับอ่ะรับสิรับ รับรับ เอาโหให้เราตั้งเยอะแน่ ต้องทำความรู้จักกันก่อน ก็ยังไม่รู้จักละดี กดให้เยอะเลยทุกคน ทำความรู้จักกับเขาก่อนเนาะ ไม่ใช่แล้วสิ ทำไมเขายังไม่กินยา หรือว่าต้องซื้ออะไรให้เขากินก่อนหรือเปล่า มีตั้งห้าพันแน่ เราจะต้องจัดการแล้วสิ <laughs> สารเราให้กินอะไร ไม่รู้ไปไหนแล้วขวดยา เอิ่ม ไม่น่าแล้ว เราจะวาร์ปไปที่โรงพยาบาล ไปเอายา คนเดี๋ยวเราจะ ต้องไปเอายานะ ต้องทำความรู้จักให้เขาดีก่อน ไปบ้านผู้ชายกัน เอ้า เอ้า อ๋อ กินแล้วนี่นะ แล้วเรากินเอง อะไรก็ไม่รู้ กินให้หมดก่อนขนม ยัดเข้าปากไปเลย ต่อไปแต่งงานได้เลยขัดขั้นพอเรากินยาแล้ว ไป เอารถไปด้วย ปรับเวลาก่อน ให้ตอนเย็นก่อน ฟ้าจะมืดมืดหน่อยนะ ไปขับรถกัน ไปกันเลย โอเค ไป เดี๋ยวบินไม่ได้นะซี่ อุ้มไปเลย มันไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อย อ่ารู้เท่าไหร่เนาะ นี่ไงวงสีเขียวๆ กดไปเลย yes ตอนนี้เป็นยี่สิบนาฬิกาแล้ว ทุกคนจะเห็นคนอื่นเขาแต่งงาน แต่เราจะ จัดการ เอิ่ม เราต้องเอาผู้หญิงคนนี้ออกไป บอกให้เขารอ เราจะ ให้ไปอยู่ที่ท่าน้ำ แล้วก็เราจะกลับมา เราจะเอาผู้ชายคนนี้ออกไป ไปที่ท่าน้ำให้ไปแต่งงานที่นี่เลย อืม ไป แล้วเราก็ไปแต่งงานกันได้เลย วันนี้คลิปจะยาวนิดหน่อยนะ เพราะว่าต้องจัดการกับผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้ชาย เอ้า ทำไมวิ่งมาอีกเนี่ย ไป แต่งหน้าให้มันเหมือน เขินนิดหน่อย นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนงานแต่งของเราเอง เนาะ งานแต่งของเราเองนะคะ สำหรับแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย